สวัสดีครับผม เอฟ ซี ทุกคนครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนนท์น้อย ออนทัวร์ Official ด้วยครับผม มาเจอกันอีกคลิปหนึ่งนะครับผม เช็ครถครับผมจะออกไปวิ่งดินนะครับพี่น้องครับ ตรงบ่อดิน เมื่อกี้เขากะบ่ได้เช็คเฝ้าไปให้ลูกค้าขนไส้นะครับพี่น้องครับเบื้องการเช็ครถก่อนจะออกงานตื่นเช้ามาเขาต้องเห็นอย่างแน่นะครับพี่น้องครับ เป่ากองเป่าหยังเป่าฝุ่นเช็คเบิ่งน้ำมันเครื่องน้ำมันน้ำหม้อน้ำนะครับผมว่าน้ำมันแห้งบ่ที่สำคัญขาดบ่ได้เลยพี่น้องคือถังน้ำมันนะพี่น้องถังเชื้อเพลิงที่ขาดบ่ได้เลยกับยางลมยางลมเช็คดีๆนะพี่น้องว่าลมหัวบ่ลมซึมบ่นะครับผมเช็คจาระบีก็ดีที่สุดครับพี่น้องครับเบิ่งปั๊มครับกองสละลูกยางห้องแท่นเครื่องหัวดีครับหัวดีหมอปั๊มหมอน้ำหมอน้ำใหญ่พี่น้องใบพัดตัวหนึ่งสองสามใบหมอใบพัดหกใบพัดใบพัดใหญ่ตัวนี้นี่เบาเวอร์ครับเป่าเครื่องเป็นเครื่องฮิโนมาใจ
แมน
ของสองร้อยสิบเลยเนาะ
แมนเจ็ดแปด
จีโอแปดสี่ป่ะบอกสิบอกกันคำเดียวมาสุดจัดอีหลีแห้งอีหลีอ่า เจ โอ เจ็ด อี กับกับแห้งได้บอลก้อนใจ เจ โอ เจ็ด อี กับแห้งเด้นั่นละบอล เจ็ด อี กับกับได้อยู่ก็ เจ โอ เจ็ด ซี พี่น้องนี่สุดจัดแล้วพี่น้องสุดจัดแล้วนี่โน่พี่น้องสุดยอดเลยนี่ดิก็เขาจะเช็ครถเขาจะออกไปวิ่งงานเขาต้องเช็ครถเช็คยังอันนี้หมอน้ำของของแอร์วะนี่
มันต้องเนี่ย
ลมแอร์
แข็งแอร์
ติดบ่
เย้
ว่าเออบ่ซึมบ่ยังเลยพี่น้องปั๊มปั๊มนี่ดีมากเลยปั๊มบ่ซึมบ่ยังเลยว่ะ
นะเอางานนะครับ
ปั๊มมันบ่ซึมเลยตัวนั้นใจ
แข็งนี่
แห้งดีเนาะคืออยู่ว่ะว่าได้ไหมปั๊มเกลือข้างในนะครับพี่น้องมันโอ้ตัวฝุ่นนะพี่น้องเอ้ยมันตัวขออภัยนะครับไทยมาให้เบิ่งกับบ่ค่อยฮู้ปานใดนะครับเรื่องรถอืมอยู่กับรถมาเด้อบ่ค่อยฮู้ห่วยทับหัวเจ้าของตัวนี้ในเบิ่งฟังพุ่นนะครับพี่น้องครับพามาเบิ่งใบหลังเทียพี่น้องเอ้ยสติกเกอร์สองอันเลยครับพี่น้องครับดูการทำงาน สวยครับเช็คแล้วก็ออกงานวิ่งดินนะครับผมเดี๋ยวผมติดตามไปเบื้องทีมงานทีหลังนะครับ ผมมีเวลาไปเฮ็ดด้วยครับพี่น้อง ให้โชเฟอร์ขับไปก่อน นะครับ แต่ล่มนะครับผม บ่แม่นแต่ล่มช่างเยี่ยวได้นี่ นี่กล่อง ต้องเป่ากล่อง ดูกระทะกับกินขาดแล้วพี่น้อง เบิ่งกระทะ ลูกหมาก ยังดีอยู่เลยพี่น้อง ได้ได้เขาได้บักใหญ่เลย บ่มข้างหลัง ล็อกอย่างดีเลยหนึ่งสองหก หกสูบนะพี่น้อง ตกใจหมดสุดจัดเลย มันล็อกอันนี้มันใส่เกลือ หมากออกข้าง ใต้หัวใต้หยัง ดีเด้อพี่น้อง ภาพเบิ่งกับรอบคันครับพี่น้องครับรอหลายปีแล้วครับ ห้าหกเจ็ดปีแล้ว นี่ขั้นแรกนะครับพี่น้อง กระทะขอบขึ้นสีแล้วกระทะยังสวยสวยเก่า เนี่ยปลายท่อลันๆเลยพี่น้อง สองสองข้างเลย หลังจากไปคนไส้มา ปลายท้ายขูดมันแล้ว ไส้ติดรถอยู่ โดเรมอนโดเรมอน ผ้าใบซับนี่พอดีได้พี่น้องผ้าใบ มึงเราเราขั้นปูมันแล้วขอขอบนี่ รถหลายปีเนาะ ขั้นหนึ่งก็จัดได้หนึ่งพี่น้อง ขั้นหนึ่ง เด็กมาไหมตัวนี้ นี่โหนคือกันพี่น้อง สวยกัน ขั้นนี้ รถเสียว่างครับรถว่างขั้นนี้รถเสียว่าง คันนี้ร้อยเก้าห้า เครื่องยังบุกก็จำมาได้กัน ไงไม่อยู่พี่น้อง ไม่ไม่อยู่ ไว้เรียบร้อยด้วยกัน <coughs> เครื่องเครื่องยังวะ G O ยังวะ G O แปดด้วยกันวะ นี่ G O แปด แปด E บ่ ก็บ่แน่ใจว่ะ บ่ได้เปิดเบิ่ง เขาเช็คแล้วครับเช็คมื้อเช้านี่แหละ ตัวนี้ เดี๋ยวมาเบิ่งของเสี่ยจ่อย ปอทข้าวสารนะครับพี่น้องครับ โอเคครับ